สวัสดีนักเรียนครับ วันนี้ ครูจะมาสอนทักษะ ตีลูกโด่งนะครับ ทักษะนี้เพื่อตอบโต้คู่ต่อสู้ มันอาจจะ ไม่ ทำแต้มไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถตอบโต้คู่ต่อสู้ได้ดีนะครับผม ตีลูกโด่งนั้นจะมีลูกโฟร์แฮนด์กับแบ็คแฮนด์นะครับผม ไปชมกันเลย มาเริ่มทักษะแรกเลยนะครับ ทักษะลูกโฟร์แฮนด์หรือลูกหน้ามือนะครับ อันดับแรกยืนเท้านำเท้าตามนะฮะ มือที่ เท้าข้างที่มือถือไม้อยู่ข้างหลังนะครับ ยกแขนขึ้นมาข้อศอกนะครับ การยืนจะเป็นยืนแบบนี้นะครับ ยืน ยกขึ้นมาข้อศอกเงื้อไปด้านหลัง ข้อศอกเงื้อไปด้านหลังนะครับ แบบนี้ ไม้ไม้แบตตั้งตรงขึ้น พร้อมที่จะตีมือ ข้างที่ไม่ถนัดงอเล็กน้อยยกขึ้นมาแล้วงอเล็กน้อย ได้ท่าแล้วเรามาตี ปึ๊บการตีนะครับ เวลาตีให้ ตียกขึ้นมาตี ยกยกแขนขึ้นแขนที่ถือไม้นี่เหยียดตรงขึ้นไปเล็กเหยียดตรงขึ้นไปนะครับ เหยียดขึ้นไป ขึ้นไป สะบัดข้อมือด้วยเล็กน้อยเพื่อจะให้ลูก ไปด้านหน้าได้เร็วและแรงนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ จะเป็นการ ดึงแขนลงมาลำตัวปึ๊บ ตีดึงลงมา ตีลงลงมา ตี นะครับ อันนี้คือลูก แบ็คแฮนด์นะครับ ไม่ใช่นะครับ ลูกโฟร์แฮนด์ ต่อไปจะเป็นลูกแบ็คแฮนด์ ลูกแบ็คแฮนด์ก็เหมือน ที่ผู้สอนไปก็มีแค่ก้าวไปแล้ว ตีนะครับ ยืนเท้านำเท้าตาม แล้วตี ตีนะครับ อย่า เวลาตีก็เหมือนลูกโฟร์แฮนด์นะครับ ลูก แบ็คแฮนด์ จะตี และยกแขนขึ้นไปตรงข้อมือสะบัดลงเล็กน้อยเหมือนทักษะก่อนที่เคยสอนมาครับ ดีนะครับ จะมีท้ายคอร์ดแต่ว่าท้ายคอร์ดเราจะได้สไลด์ไปด้านหลัง คือกลับมาที่ นี่คือลูก แบ็คแฮนด์ อันนี้ลูกโฟร์แฮนด์จะเป็นถอยไปท้ายคอร์ดแล้วก็ตี นะครับโอเค โอเคก็ครูก็ ปฏิบัติให้ดูแล้วนะครับสำหรับทักษะการตีโด่ง ก็จะเห็นว่า จะมีเท้านำเท้าตามอยู่ตลอดนะครับ ก็อยากฝากให้ ทุกคนนะส่ง งานที่ครูมอบหมายด้วยนะครับเวลา มีอะไรครูจะได้ลงคะแนน ให้ได้หรือช่วยได้นะครับ ให้รีบไม่ต้องรีบมากเท่าไหร่ว่า ของครูอาทิตย์หนึ่งครูจะส่งให้ ครั้งหนึ่งครับ วันนี้ครูก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับผม